สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังกันทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับ Wishbook Podcast เหมือนเดิม วันนี้เนี่ยอยู่กับมังงะที่ชื่อว่า Liar Game Liar Game เนี่ยเป็นงานเขียนของคุณชิโนบุไคทานิ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีแนวในการนำเสนอเป็นแนวจิตวิทยาดราม่าอะไรก็เรื่องของเกี่ยวกับเกมกลยุทธ์ในการที่ว่าคนเราเนี่ยจะมีการลวงหลอกกันได้มากขนาดไหน โดยดำเนินเรื่องผ่านตัวเอกที่ชื่อว่าคันซากินาโอะและก็ อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นยอดนักต้มตุ๋นชื่ออากิยามะชินอิจิ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวละครตัวแรกกันก่อนก็คือคันซากินาโอะ คันซากินาโอะเนี่ยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่มีลักษณะนิสัยซื่อสัตย์บริสุทธิ์ใจดีไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแล้วก็เชื่อใจคนอื่นง่ายจนแทบจะเรียกได้ว่าโง่ เออข้อดีของเธอเนี่ยก็คือดูแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคนดีอ่ะ เป็นคนดีเกินไปจนแบบไร้เดียงสา ไร้เดียงสาเลยแล้วก็มองโลกในแง่ดีมาก เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นคนดีได้ ในเวอร์ชันคนแสดงเนี่ยจะรับบทโดยคุณโทดะเอริกะ ซึ่งก็เคยมีฝากผลงานเด่นๆไว้อย่างเช่นเป็นอามาเนะริสะจาก Death Note นั่นเองครับ ตัว character อย่างคันซากินาโอะเนี่ยตอนโผล่มาแรกๆผมก็แบบรู้สึกว่านางเป็น character ที่แบบค่อนข้างที่จะน่ารำคาญ แต่ถ้าเราลองคิดอีกมุมหนึ่งนางเป็น character ที่ถูกดีไซน์มาเพื่อให้มีความ แสดงความอ่อนโยนของการเป็นมนุษย์ได้ ใน ลักษณะที่ว่า แม้จะมีการลวงหลอกกันมากมายเท่าไหร่ แต่ว่า ตัว character อย่างคันซากินาโอะก็ไม่ได้ละทิ้งความเป็นมนุษย์ไปซะทีเดียว ยังคงไว้ซึ่งความอ่อนโยนและก็ความเชื่อว่า คนทุกคนอาจจะสามารถกลับตัวได้ แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็มีเงินกว่าร้อยล้านเยนเนี่ยมากองไว้ที่บ้าน พร้อมทั้งจดหมายบอกว่า คุณได้รับเชิญให้เข้าร่วมกับ Liar Game นะครับ ตัวนาโอเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย รู้แค่ว่าเงินร้อยล้านเยนเนี่ยต้องเก็บรักษาจนกว่าจะครบวันกำหนดที่เขาจะมารับเงินคืน โดยคุณสามารถเพิ่มเงินได้หรือเงินคุณอาจจะโดนหลอกไปก็ได้ นาโอก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็เลยหาคนปรึกษา โดยนาโอเนี่ยก็ได้ปรึกษาทนาย ทนายก็บอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะเราเล่นเราเล่น อันนี้คือตัวทนายเองอ่ะได้บอกว่า ไอ้เงินพวกเนี้ย มันไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายนี่ คุณยังไม่ได้เสียหายอะไรเลย คุณก็ได้ตังค์มาร้อยหนึ่งเอามาเก็บไว้ เอาไปให้ตำรวจ ถ้าตามกติกาในใบนั้นที่เขียนไว้อะถ้าคุณเอาไปให้ตำรวจคือคุณเสียเงินร้อยล้านเยนไปเลย และคุณก็จะเป็นหนี้ร้อยล้านเยนให้กับบริษัทนั้น เพราะงั้นทางเดียวที่นาโอจะทำได้ก็คือเก็บเงินนั้นไว้กับตัว ถูกไหม แล้วก็บอกว่า ถ้าอยากปรึกษาต่อก็หมื่นห้าพันเยน เรื่องนี้จริงๆ ไปปรึกษากับนักต้มตุ๋นก็อาจจะดีที่สุดก็ได้ ทนายก็ให้คำแนะนำมาแค่นั้นแหละ เรื่องอ่ะมันเริ่มหลังจากตรงนี้ก็หลังจากที่ปรึกษาทนายเสร็จเนี่ย จดหมายก็มาอีกฉบับเพื่อแจ้งว่าตอนนี้คุณมียอดอยู่ร้อยล้านเยน และจะมีคู่แข่งที่ คุณต้องไปหลอกเอาเงินกับเขาหรือว่าคุณต้องระวังไม่ให้เขาหลอกเอาเงินไป ก็คือเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาสมัยชั้นม สองของเขานั่นเอง ตัวนาโอเนี่ยมองโลกในแง่ดีมากๆนึกว่าแบบเป็นเรื่องที่โชคดีแล้วว่า ได้คนรู้จักมา เพื่อจะได้ร่วมมือกันหลุดออกจากสถานการณ์พวกนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าในความไว้ใจที่เคยเป็นอาจารย์เป็นศิษย์กันอะอาจารย์ก็เลยเอาเงินของนาโอะไปเลยร้อยล้านเยน โดยอ้างว่าจะเอาไปเก็บไว้เพื่อความปลอดภัยจนสุดท้ายแล้ววันที่นางรู้ความจริงคือวันที่เอกสารของบริษัทส่งมา และเข้าไปหาอาจารย์ได้ยินอาจารย์โทรคุยกับใครสักคนหนึ่งบอกว่า ไอเด็กคนนี้นี่มันโง่จริงๆเลยนะ นั่นแหละ ก็ถึงได้กระจ่างเลยว่าตัวเองถูกหลอกเขาแล้ว และใช่ครับสิ่งถัดมาที่ในหัวนางที่พอจะนึกขึ้นได้ก็คือ ทนายคนนั้นน่ะเคยบอกว่าถ้าเรื่องต้มตุ๋นก็ให้ลองถามนักต้มตุ๋นดูสิ ก็เลยโทรหาทนายทนายก็เลยแนะนำว่า เนี่ยเดี๋ยวจะมีนักต้มตุ๋นคนหนึ่งที่เพิ่งจะพ้นโทษชื่อว่าอากิยามะชินิจิ ก็ลองไปหาเขาดูสิ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวละครที่ชื่อว่าอากิยามะชินอิจิกันก่อน อากิยามะชินอิจิเนี่ยเคยเป็นนักศึกษาสาขาจิตวิทยา แล้วก็มีชีวิตธรรมดาจนกระทั่งแม่ของเขาถูกหลอกโดยบริษัทแชร์ลูกโซ่ และก็ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายจากความเครียดแล้วก็หนี้สิน เหตุการณ์นี้มันเลยก่อให้เกิดเป็นความแค้นทำให้อากิยามะเนี่ยผันตัวเป็นนักต้มตุ๋น และเขาเป็นนักต้มตุ๋นที่หลอกบริษัทขายตรงยักษ์ใหญ่ กับไอ้บริษัทที่หลอกแม่เขานั่นแหละ หลอกกลับจนบริษัทนั้นล้มละลาย และสุดท้ายเขาก็ถูกจับเข้าคุก นาโอะเนี่ยก็ได้ไปดักรออากิยามะที่หน้าคุก แล้วก็ขอร้องให้เขาว่ามาช่วยเอาเงินคืนให้หน่อย แต่คุณลองคิดดูสิว่าอยู่ๆอยู่ดีๆเพิ่งออกจากคุกมาเนี่ย จากคดีต้มตุ๋นนะแล้วอยู่ๆก็มีคนมาขอให้ไปต้มตุ๋นคนใหม่ ใครมันจะอยากไปทำอีกรอบหนึ่งอะ แต่ว่า นาโอะเนี่ยไม่ได้ยอมแพ้ ก็เดินตามอากิยามะไปเรื่อยๆตอนที่เขากลับบ้าน จนอากิยามะเนี่ยรู้สึกว่าน่ารำคาญจัง ให้เด็กคนเนี้ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปเปลี่ยนชุด แต่งตัวก่อน เดี๋ยวให้รออยู่ตรงตู้นี้นะ อย่าขยับไปไหนแม้สักก้าวเดียว ตัวอากิยามะเนี่ยบอกจะกลับมาภายในไม่กี่นาที แต่ว่านาโอะก็รออยู่ตรงนั้นอะ เป็นเวลาสองวัน สองวันที่ไม่ขยับไปไหนเลย อากิยามะเองก็ดูว่าทำไมเด็กคนนี้มันไม่ไปไหนสักที ก็เลยเดินลงไปดู แต่ในจังหวะนั้นน่ะก็มีนักเลงสองคนเข้ามาพยายามที่จะเหมือนกับ ข่มขู่นาโอะจะลวนลาม อากิยามะก็เลยเข้ามาช่วย แล้วก็รู้ได้ทันทีเลยว่า ไอเด็กคนนี้มันซื่อบื้อ บอกให้ทำอะไรมันก็ทำ เพราะงั้นเนี่ยถ้าปล่อยไปเนี่ยไม่รอดแน่เว้ยไอเด็กคนนี้นี่ ต้องช่วย สองคนก็เลยคุยเรื่องปัญหาที่นาโอะเจอ อากิยามะก็เลยรับปากว่าโอเคเดี๋ยวจะช่วย แต่มีข้อตกลงว่าถ้าได้ร้อยล้านเยนเนี่ยขอแบ่งห้าสิบล้านเยนได้ไหม นาโอะก็ตอบตกลง สิ่งแรกเลยที่อากิยามะเนี่ยขอให้นาโอะทำก็คือให้ไปประกาศตัวกับครูคนนั้นเลยว่า ตอนนี้เราเป็นศัตรูกันนะ เดี๋ยวจะเอาเงินคืนมาสองร้อยล้านเยน ก็คือเอาร้อยล้านเยนของตัวเองอะ กับอีกร้อยล้านเยนของครูคนนั้นอะจะเอามาให้หมดเลย ครูคนนั้นก็บอก <laughs> แกไม่มีปัญญาเอาคืนมาหรอกฉันมีที่เก็บของฉัน แต่อากิยามะก็ไม่หวั่นก็บอกว่า ฉันมีแผนเด็ด เดี๋ยวเจอกัน แผนที่สองของอากิยามะก็คือให้คอยจับตาดูอาจารย์ไว้ตลอดเวลา คือแบบ เอารถไปจอดไว้หน้าบ้านอะแล้วก็ทำเป็นแสดงตัวว่านี่นะกำลังเฝ้าดูอยู่ เฝ้าดูจนกระทั่ง อาจารย์อะเรียกตำรวจ แต่วิธีแก้ทางของอากิยามะก็คือไปเช่าห้องอยู่ข้างๆเลย ก็เช่าเพื่อที่จะได้เฝ้าดูตลอดเวลา ซึ่ง เอาจริงตรงเนี้ยมันเป็นการอธิบายหลักจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ซึ่ง ตามที่อากิยามะเชี่ยวชาญเลย ในเวลาที่คนเราอะ ถูกเฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา มันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับ มันก็จะเกิดถึงว่าเริ่มจะสูญเสียความเยือกเย็นแล้ว เป็นใครมันก็ระแวงอะ อยู่ๆมีใครก็ไม่รู้ หรืออาจจะรู้ก็ได้ มาคอยจับตาดูเราอยู่ตลอดเวลา จริงไหม และการกระทำเนี้ยของอากิยามะก็เพื่อพิสูจน์อีกเรื่องหนึ่งว่าจริงๆแล้วเงินสองร้อยล้านเยนน่ะ ตัวอาจารย์เองอาจจะไม่ได้เอาไปเก็บไว้ในธนาคาร แต่คงเก็บไว้ที่บ้าน เพราะว่า ลองสังเกตพฤติกรรมของอาจารย์ที่หมกตัวอยู่แต่ในบ้าน นั่นก็แสดงว่า เงินน่ะซ่อนไว้ในบ้านแน่นอน และระยะเวลาของเกมก็ค่อยๆถอยลดถอยลงไปจนใกล้จะหมดเวลา ตอนนี้เหลืออีกสิบวัน อากิยามะได้สังเกตเห็นว่าตัวอาจารย์เองน่ะไปแอบอยู่ที่ห้องห้องหนึ่ง แอบอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ไปไหนเลย นั่งเฝ้าไม่หลับไม่นอน เขาก็เลยวางอุบายไว้ว่า อยากจะแกล้งสักหน่อย คือแน่ใจแล้วแหละว่าห้องนั้นน่ะ อาจารย์น่ะเอาเงินไปเก็บไว้จริงๆ ก็เลย ไปกับนาโอะ โดยการ ทำให้เหมือนบ้านอาจารย์เกิดไฟไหม้ ส่งควันเข้าไปแล้วก็เปิดเสียงวิทยุเป็นเสียงไซเรนให้อาจารย์ตกใจเล่น ที่ทำไปเนี่ยเพื่อที่จะพิสูจน์ว่า จริงๆแล้วเนี่ยเงินมันอยู่ในห้องนั้นจริงหรือเปล่า แต่ว่าเซอร์ไพรส์ อาจารย์ได้ เอาเซฟให้ดูว่านี่เงินอยู่ในนี้ แน่จริงก็มาเอาไปดิ ตัวอากิยามะเห็นแล้ว แต่ว่าอากิยามะก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไร แถมยังพูดบลัฟกลับไปด้วยว่า ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวเงินในนั้นอ่ะก็ออกมาหาเขาเอง และใช่ครับ ในตอนนั้นนาโอะก็สติแตกเหมือนเดิมเลย ทำอะไรไม่ได้ ทางด้านอาจารย์เองเนี่ย ก็เดิมก็สติแตกอยู่แล้วจากการที่ว่าต้องมานั่งระแวงว่าเงินจะไปไหน พออากิยามะพูดอย่างนั้นเสร็จก็เตลิดไปไกลเลยคิดว่าเฮ้ยจะเอาเงินออกไปได้ไงวะ เฮ้ยมันต้องเอาไอ้นี่มาแน่ๆเลยไอ้ตัวพ่นไฟอ่ะเราต้องเอาไฟมาพ่นใส่แล้วก็ผ่าไปแน่เลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ต้องเอาละ แล้วก็เนี่ยก็ตามนั้นอะ ใครมันจะไปเอาไฟมาจี้ตู้เซฟในบ้านคนอื่นได้วะเนี่ย ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน <laughs> คืออาจารย์ก็คิดอย่างนั้นแล้วมันมันก็ไม่น่าจะได้หรือเปล่า ก็ลองคิดอีกที ถ้ามันเปิดไม่ได้ทำไงวะ เฮ้ยหรือมันจะต้องเอาคนมายกตู้เซฟไปแน่ๆเลย เพราะงั้นก็อืมนั่นแหละก็ก็ตามที่เห็นนั่นแหละฮะ เอาโซ่มาล่ามตู้เซฟ อืม แล้วก็นั่งเฝ้าสบายใจจนกระทั่งมีจดหมายมา ว่าเดี๋ยววันที่สิบสี่เนี่ย จะเกมจะจบแล้วนะ เดี๋ยวจะเข้าไปรับเงิน ตอนห้าโมงเย็น นี่เป็นจดหมายจากบริษัทนะ บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ก็ดีใจ วู้ฮู้จะชนะแล้วแค่เก็บไว้ให้ถึงตอนห้าโมงเย็นแล้วให้เขามารับเงิน ในระหว่างนั้นนาโอะก็ทำอะไร ใช่สติแตก และก็ถึงเวลาห้าโมงเย็น พอถึงเวลาห้าโมงเย็นเนี่ย ก็มีพนักงานจากบริษัทเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะมาขอรับเงินคืนให้กับบริษัท อาจารย์ก็ฝันใหญ่เลย อุ้ยเดี๋ยวได้ร้อยล้านเยนแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวจะเอาไปทำอะไรอย่างอื่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อืม ตัวพนักงานก็ขอเวลาตรวจสอบ จนกระทั่งหกโมง หกโมงเย็นเนี่ยมีพนักงานมาเพิ่มอีกสามคนบอกว่าเดี๋ยวจะมาขอตรวจเงินที่คุณมีอยู่นะ อืม อาจารย์ก็งงอะไรอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งส่งมาคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ ตัวพนักงานก็งงเหมือนกัน ไม่มีนะ ก็มีแค่ผมมากันสามคนมันจะไปมีคนอื่นได้ยังไง เฮ้ย หรือว่า มันมันไม่ต้องมาเหลือมันก็เดากันได้ใช่ไหมมันก็ก็นั่นแหละนั่นแหละมันก็คืออากิยามะปลอมตัวมา มันก็หันไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเอ้าไหนคุณนัดห้าโมงไงเจ้าหน้าที่มันก็งงไงห้าโมงอะไรอ่ะ ในเอกสารเขียนหกโมง และใช่ครับไอเอกสารนั้นน่ะก็ก็นะอากิยามะทำทำเอง นั่นแหละทำซะเหมือนเลยเลยก็เรียบร้อยจบ สองร้อยล้าน ตกอยู่ในมืออากิยามะบริษัทการันตีให้เรียบร้อย เรื่องก็ดูเหมือนจะจบลงอย่าง happy ทั้งอากิยามะและนาโอะก็พยายามเอาตังไปช่วยกับ อาจารย์คนนั้นที่ว่า จะต้องเป็นหนี้ร้อยล้าน อ่าด้วยความใจดีของนาโอะไงแต่ว่า เรื่องราวมันจะจบยังไงต่ออ่ะเดี๋ยวผมให้คุณเดา นะให้เดาแป๊บหนึ่ง อากิยามะกับนาโอะเนี่ยหลังจากจบเรื่องแล้วเนี่ยก็มาส่งนาโอะที่ ห้องที่เธออยู่ ก็มีจดหมายมาอีกฉบับหนึ่ง เขียนไว้ว่า คุณได้รับการเชิญให้เข้า Liar Game รอบสอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Liar Game ที่ผมตั้งใจนำเสนอ บางช่วงเนี่ยอาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างก็คงต้องขออภัยหรือว่ามีการพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังกันมาถึงตรงนี้ สวัสดีครับผม